ดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนู ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุไฟกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนธันวาคมนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันว่าในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ถือว่าองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบนี้ถือว่าจะเป็นจุดจังหวะที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่เพียงแค่ว่าคุณห้ามประมาทนะครับในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างถ้าคุณอยู่ในเรื่องราวของการที่เรียกว่าชีวิตอยู่ในมีการมีสติหรือมีปัญญาเกิดขึ้นเหมือนไพ่ใบที่2ทุกอย่างจะสามารถทำให้คุณฝ่าฟันกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะครับไพ่ใบแรกสื่อถึงการเดินทางสื่อถึงในเรื่องราวของการที่จะเป็นจุดของการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นมันเปรียบเสมือนกับว่าในเดือนนี้หากใครคิดจะมีการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะสามารถขับเคลื่อนไปได้และก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่การเริ่มต้นอาจจะมีอุปสรรคนิดๆนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในเรื่องราวของการที่เรียกว่าเป็นการตักเตือนห้ามประมาทกับการดำเนินชีวิตมิเช่นนั้นก็จะผิดพลาดกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นคุณตระเตรียมมาอย่างดีวางแผนมาอย่างดีว่าคุณคิดจะเริ่มโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่หรือคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงงานก็แล้วแต่ถ้าคุณมีความพร้อมทุกอย่างจะก้าวหน้าและสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะถือว่าองค์ประกอบไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาก็สื่อสารในลักษณะที่เรียกว่าคุณจะมีความสำเร็จที่รอคอยอยู่นั่นเอง ช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นจะได้เจอกับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึกถึงการที่จะมีไฟกับการที่อยากจะขับเคลื่อนหรืออยู่ๆก็มีแรงกระตุ้นให้คุณรู้สึกจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครคิดจะเปลี่ยนแปลงงานหรือใครคิดจะออกจากงานช่วงเวลานี้ต้องวิเคราะห์ดีๆหน่อยนะครับไม่งั้นนะครับก็อาจจะผิดพลาดกับเขาได้อยู่เพราะเส้นทางที่ไพ่ใบนี้สื่อถึงนะครับผู้ชายคนนี้กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เรียกว่ามีหุบเหวอยู่ข้างหน้าแต่เขาไม่ได้มองเลยว่าภายข้างหน้าของเขานั้นจะเต็มไปด้วยอันตรายเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเต็มไปด้วยความที่ไม่ประมาทหรือคุณวางแผนตั้งรับไว้อย่างดีทุกอย่างก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเหมือนไพ่ใบที่2ที่ปรากฏขึ้นแล้วครับก็สื่อถึงว่าคุณเป็นคนที่มีความชาญฉลาดแล้วก็คิดวิเคราะห์อย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยขับเคลื่อนไปได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วภาพรวมนะครับถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีเลยทีเดียวเพราะสื่อถึงว่ารูปแบบทิศทางเกี่ยวกับในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตด้านการงานของคุณนั้นมีจุดของการเติบโต ความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จที่รอคอยอยู่นั่นเองแต่เพียงแค่ว่าอย่าติดประมาทจนเกินไปทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเอง ช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับในเดือนธันวาคมไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นก็สื่อถึงในรูปแบบของการที่จัดแจงชีวิตได้ดีบริหารจัดการชีวิตได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาวนเวียนกับชีวิตของคุณหรืออาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณต้องแก้ไขที่คุณต้องฝ่าฟันทุกๆสิ่งทุกๆอย่างผ่านไปได้หมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับองค์ประกอบไพ่2ใบนี้เมื่อมาอยู่ร่วมกันถ้าคุณไม่ติดประมาทจนเกินไปชีวิตของคุณจะก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับสำหรับในเดือนนี้โดยเฉพาะใครที่คิดจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุไฟในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นการเงินที่มีความสำเร็จดีมากมีเรื่องราวของการที่ได้รับผลตอบแทนที่เป็นบวกอย่างสุดๆกันเลยทีเดียวไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของการที่ดำเนินชีวิตไปได้ดีมากมีรูปแบบของการที่ต้องสิ้นสุดกับเหตุการณ์ที่คุณแย่ๆและคุณก็เหมือนกับชีวิตที่เกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ The Death The Death ก็คือเรื่องราวของความตายแต่การองค์ประกอบของไพ่สื่อถึงว่าการตายเราเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณจะหมดสิ้นหมดเคราะห์หมดโศกคุณสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการเงินที่อึดอัดหรือสถานการณ์การเงินที่กดดันก่อนหน้านี้ไปได้จนในที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถผ่านพ้นในจุดวิกฤตของคุณทำให้คุณเองครับได้เจอโอกาสและก็ได้เจอเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม ทางนั้นฉะนั้นในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการทำนายด้านการเงินก็สื่อว่าชีวิตของคุณนะครับจะได้เจอโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นเปรียบเสมือนกับการเงินก่อนหน้านี้ที่มันมีสถานการณ์ที่ย่ำแย่แต่อยู่ๆมันก็สามารถคลี่คลายเหมือนชีวิตได้เกิดใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเอง แล้วก็ไพ่ใบที่2ก็สื่อถึงในรูปแบบของการได้รับแรงสนับสนุนได้รับความเชื่อถือและก็ได้รับในการช่วยเหลือต่างๆทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นการเงินที่มีความมั่งคั่งเป็นอย่างดีมีความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือถ้าเกิดคุณติดขัดเรื่องการเงินขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นคุณก็จะได้มีโอกาสทางการเงินที่จะเป็นช่องทางใหม่ลู่ทางใหม่ ที่ทุกคนพร้อมต้อนรับและทุกคนพร้อมสนับสนุนคุณได้เสมอ เรียกได้ว่าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะครับถือว่าช่วงเวลานี้ของคุณนั้นจะมีออเดอร์ปังๆกันเลยทีเดียวและก็ให้การยอมรับกับคุณอย่างเต็มที่นั่นเองจึงสื่อได้ว่านะครับถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณนั้นอาจจะมีสถานการณ์ของการที่ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งคล้องจองกับการงานของคุณว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในทิศทางที่ดีขึ้นบวกขึ้นเช่นเดียวกับไพ่ใบนี้นะครับสิ่งแย่ๆในชีวิตจะต้องจบสิ้นลงและก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่บวกขึ้นและก็ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ฉะนั้นช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าชีวิตก็เริ่มขับเคลื่อนได้ดี แต่ก็พอครึ่งเดือนหลังทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการขับเคลื่อนชีวิตในทิศทางที่บวกมาก ทำให้คุณเองได้รับการยอมรับหรือการเงินของคุณสะพัดสะพรั่งกันเลยทีเดียว ทุกคนนะครับที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงของปลายปีนี้ถือว่าธุรกิจดีมากได้รับการนิยมชมชอบจากสังคมจากผู้คนจากลูกค้าเป็นอย่างดีมีการบอกต่อมีการสร้างความน่าเชื่อถือได้อย่างเต็มที่ส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวการเงินของคุณนั้นขับเคลื่อนเติบโตและก็ดีขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟในเดือนธันวาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา สำหรับด้านความรักของคุณนะครับอาจจะต้องเจอกับจุดวิกฤตนิดนึงเพราะองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้สื่อถึงความเจ็บปวดทางความรู้สึกจิตใจของคุณนะครับมันเป็นลักษณะของความอึมครึมในชีวิตความไม่ชัดเจนในชีวิตและก็ความผิดหวังความสิ้นหวังเกิดขึ้นและก็รวมถึงความกลัวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งสองใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการระแวดระวังหรือวิตกกังวลแต่เป็นความวิตกที่คิดไปเองมากกว่าที่จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงความรักของคุณในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะเป็นความรักของชาวราศีธาตุไฟที่คุณจะมีความรู้สึกถึงความวิตกกังวลอะไรบางอย่างในชีวิตมันเปรียบเสมือนกับการที่รู้สึกหึงหวงหรือรู้สึกว่าความรักของคุณในเดือนนี้นั้นจะไม่ค่อยได้ดั่งใจในสิ่งที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ มันก็เลยเป็นรักที่ค่อนข้างที่จะกดดันหรือเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะจืดจางกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นคนที่โสดอยู่ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ยังไม่เหมาะนะครับกับการที่คุณจะได้มีโอกาสดีๆหรือคนที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ช่วงเวลานี้ของคุณนั้นยังต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ยังโสดชีวิตของคุณถ้าเกิดคิดจะเริ่มต้นกับใครก็อาจจะทำให้คุณสร้างความเจ็บปวดมากกว่าสร้างความรู้สึกที่ดีๆเกิดขึ้นได้นั่นเองเพราะถือว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดของการกดดันในชีวิตของคุณเกิดขึ้นก็จะส่งผลทำให้นะครับชีวิตของชาวราศีธาตุไฟจะไม่มีความสุขในความรักเกิดขึ้นนั่นเอง ในช่วงของครึ่งเดือนล่างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น ไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของการระแวดระวังความหวาดกลัวและก็การลักลอบเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับชีวิตของคุณหากใครนะครับที่จะคิดไม่ซื่อสัตย์นะครับกับความรักในช่วงเวลานี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าคุณต้องระวังในการที่จะถูกจับได้เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีๆนะครับก่อนที่จะนอกลู่นอกทางเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองเพราะมันอาจจะทำให้ความรักของคุณจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งอิทธิพลของไพ่ใบนี้เมื่อปรากฏขึ้นมันก็ยังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่าชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้นั้นนะครับจะมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้อยู่มันเป็นลักษณะของความไม่ชัดเจนในชีวิตของความรักนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความไม่ค่อยชัดเจนหรือชีวิตรักที่มันลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลัง สถานการณ์นะครับก็ยังตึงเครียดอยู่ เพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงความวิตกกังวล ความหวาดกลัว ความหวาดระแวง ความคิดเยอะ และก็การคิดมากเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นอิทธิพลของไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของการคิดที่หวาดระแวงที่หวาดกลัว กลัวรักนะครับที่จะหลุดล้ม กลัวรักจะไม่สมหวัง กลัวรักจะผิดหวัง หรือกลัวคนรักจะไปมีคนอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นความหวาดกลัวเกิดขึ้นนั่นเอง จึงส่งผลทำให้นะครับองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้ก็ค่อนข้างเป็นจุดที่ลบนะครับที่จะทำให้ความรักของคุณจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟ ซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีธนูสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกว่าชีวิตของคุณในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานดีมากนะครับ และชีวิตเกี่ยวกับการเงินก็ดีมากๆกันเลยทีเดียว อาจจะไปติดติดขัดขัดเกี่ยวกับความรักเท่านั้นนะครับ ที่อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณ lucky in game เลยทีเดียว แต่เพียงแค่ว่า unlucky in love สักหน่อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของคุณในเรื่องราวของความสำเร็จ คุณรีบ คุณเร่ง คุณเริ่มก่อสร้างร่างสร้างตัวขึ้นมาได้เลยทีเดียว เพราะความสำเร็จรอคอยคุณอยู่นั่นเอง ส่วนความรักก็อย่าไปโฟกัสมันมากนักนะครับ เพราะมันจะเป็นจุดที่เรียกว่ามันมีลักษณะของความตึงๆเครียดๆไม่สบายอกไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัส แล้วก็ไปโฟกัสความสำเร็จเป็นหลักดีกว่า เพราะความสำเร็จของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินก็แล้วแต่ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนู ล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ